ว่า ยังมีความตั้งใจดี ที่จะช่วยกัน บำรุงดูแลรักษาวัดวาอารามพระพุทธศาสนา คือศรัทธาเนี่ยมีแต่ละคนเนี่ยศรัทธาเกิด พอเราได้เห็นเราได้ยินเราได้ฟัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วศรัทธาก็เกิด เมื่อศรัทธาเกิดก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ตนศรัทธานั้น แต่ว่าผู้ที่ยิ่งกว่านั้น คือน่าอนุโมทนามากกว่านั้นคือว่า ผู้ที่ยังมั่นคงในศรัทธา ที่เกิดขึ้น เหมือนเราท่านทั้งหลาย ได้ยินข่าวได้ยินได้ฟัง ว่ามาทำบุญใส่บาตรเรามีศรัทธา มาปฏิบัติตามศรัทธาใส่บาตรครั้งเดียว แล้วก็ไม่มาอีกเลยศรัทธาเกิดอยู่ก็ทำแต่ว่าเมื่อ ได้ยินได้ฟังแล้วมา ทำบุญใส่บาตร มาสม่ำเสมอเป็นประจำก็จะมั่นคงในศรัทธา สถาบันพลังจิตตานุภาพ ซิปโก้อย่างเงี้ย ศรัทธาแล้วก็มั่นคง เป็นเจ้าภาพสม่ำเสมอเป็นเจ้าภาพประจำ ช่วยกัน ดูแลทำนุบำรุงวัดวาอารามพระพุทธศาสนาเนี่ย แล้วก็ครอบครัวทิติโกพิษพร้อมญาติ ครูสมาธิ34วัดธรรมมงคลวัดใหม่เสนา ก็น่าอนุโมทนากับญาติโยม ที่เป็นเจ้าภาพและก็ญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคน ได้เดินทาง มาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุ สามเณรณวัดศรีรัตนธรรมาราม เรา มีความศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาหนึ่ง มีความศรัทธาเลื่อมใส ต่อพระอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ ที่เราสวดกันว่าเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เมื่อความศรัทธาเกิดขึ้นก็นำมาพวกเราตื่นเช้า เตรียม ของเตรียมอาหารมาใส่บาตร มาประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ได้กำหนดขึ้นมีการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นต้น เพราะอะไรเพราะว่า เรามีความศรัทธาเมื่อมีความศรัทธาก็ บำเพ็ญแล้วก็ประกอบให้เป็นไปตามวิถีตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา มนุษย์เราทุกคน สิ่งที่ เราปรารถนา หรือว่าเราต้องการ คือความสุข ที่เกิดขึ้นในตัวเราในจิตใจเรา ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ก่อนที่พระพุทธศาสนาจะบังเกิดขึ้น แนวทางในการแสวงหาซึ่งความสุขตามลัทธิตามแนวทางอื่นก็มีเยอะแยะมากมายตามที่ ชุมชน วิถีของชนบท จะเกิดขึ้น แต่เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ธรรม เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ เห็น ได้รู้ซึ่งธรรมะ อันเป็นแนวทาง ที่มันมีอยู่แล้วนะตามธรรมชาติ แต่พระองค์ทรงไปพบไปเห็นแล้วนำมาบอก มาแนะนำมาพร่ำสอน ให้กับเราที่ชื่อว่าพุทธบริษัท ว่านี่ถ้าเกิดเราประพฤติปฏิบัติตามแนวทางดังต่อไปนี้ เราจะได้พบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตและจิตใจของเรา เราจึงได้เข้ามาหา คำว่าเข้ามาหาคือเข้ามาหาอะไร เข้ามาหาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นที่บูชา แล้วเราก็ประพฤติปฏิบัติตามซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าอันมีพระธรรมเป็นหลัก โดยมีพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้มาจำแนกแจกจ่ายแนะนำอบรมพร่ำสอนให้กับพวกเรา เพราะว่าเราเข้าใจว่าหนึ่งในแนวทางแห่งการปฏิบัตินี้แหละ จะเป็นแนวทางที่จะทำให้เรามีความสุข มนุษย์เราพระองค์ก็ได้ทรงแสดงไว้ว่า ก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือกายสองก็คือใจ คนเราเนี่ยเกิดขึ้นมา กายก็มีรูปมีร่างมีน้ำหนักสัมผัส เป็นรูปลักษณ์ขึ้นมา แต่ว่าใจเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้ ควบคุมยากห้ามยากเที่ยวไปไกลเปลี่ยนแปลงง่ายไม่มีรูปร่างไม่มีสี ท่านเรียกว่าใจ หลวงพ่อท่านเขียนคำหนึ่งท่านบอกว่า มหาสมุทรเนี่ยยังได้ แต่ใจมนุษย์เนี่ยยากจะยังถึง เพราะว่าอะไรเพราะว่าความละเอียดลึกซึ้งของใจ มันมีนานับประการที่เกิดขึ้นในใจดวงนี้ ความฟุ้งซ่าน ความล่องลอย ความ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจ แต่ว่ากาย ที่เราเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเป็นตนเรียกว่ากาย ความ ทุกข์ก็มีทั้งความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งกาย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งใจ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกาย ทุกข์เพราะความเกิด ทุกข์เพราะความแก่ ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความหิว ทุกข์เพราะความเจ็บ ความทุกข์ทางกาย ส่วนความทุกข์ทางใจเนี่ยมีนานาประการที่มันเกิดขึ้น ท่านจึงแสดงไว้ว่า ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขะโทมนัสสะปฏิทุกขา ความทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยการเกิด ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะความแก่ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะความ ตาย ก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความร่ำไรรำพัน ความไม่ สบายกาย ความไม่สบายใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์ที่เกิดจากการ ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์จากการพัดพราก จาก สิ่งหรือบุคคล อันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นเนี่ย ทำอย่างไงที่จะ สลัดปัดเป่า วางซึ่งความทุกข์นั้นได้ พระองค์ทรงแสดงไว้ว่าต้องรู้จักปล่อยวาง มนุษย์เราเนี่ยทุกทางกายก็ทุกข์ ตามที่ได้แสดงไว้ แต่ทุกทางใจมันนานับประการ เมื่อทุกทางใจเกิดขึ้นมากใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์ที่เกิดจากการ ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์จากการพัดพราก จาก สิ่งหรือบุคคล อันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นเนี่ย ทำอย่างไงที่จะ สลัดปัดเป่า วางซึ่งความทุกข์นั้นได้ พระองค์ทรงแสดงไว้ว่าต้องรู้จักปล่อยวาง มนุษย์เราเนี่ยทุกทางกายก็ทุกข์ ตามที่ได้แสดงไว้แต่ทุกข์ทางใจมันนานับประการ เมื่อทุกข์ทางใจเกิดขึ้นมากใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์ที่เกิดจากการ ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง ความทุกข์จากการพัดพรากจาก สิ่งหรือบุคคล อันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นเนี่ย ทำอย่างไงที่นี่เสร็จเราก็ต้องวาง เรายกก้อนหินยกเสร็จก็ต้องวาง เหมือน คนยกน้ำหนักเนี่ย เขายกน้ำหนักขึ้นได้ตามเวลาที่เขากำหนดเขาก็ต้องวาง คือกายคุณสมบัติของกายเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครเนี่ยเวลายกโต๊ะก็ต้องยกไปด้วย ยกของหนักๆก็ถือไปด้วย ไม่เป็นอย่างนั้น คือกายต้องรีบวาง แต่ว่าใจเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใจเนี่ยพอไปยึดถือเอาแล้วเนี่ย เก็บไว้ในใจ ไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าเกิดเก็บเรื่องหนักๆเข้าไปก็ปรุงแต่ง ปรุงแต่ง จากวันหนึ่งเป็นอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนหนึ่งปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไปยึดไปถือเอา ถ้าเกิดบางเรื่องที่เป็นเรื่องน้อยๆเรื่องเล็กๆเราถือเอาไว้เหมือนกับเรายกของหนักๆของเล็กๆเบาๆทั้งๆที่เป็นของเบานะ เราถือไว้ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่เท่าไหร่ถือไว้วันหนึ่งลองดูถือไว้อาทิตย์หนึ่งลองดู จากของ ไม่หนักมันก็จะเป็นของ ที่มันหนักแล้วเพราะเราถือไว้นาน ใจเราก็เหมือนกัน จากที่เราคิดว่าเรื่องบางเรื่องที่เรามายึดมาถือมาเก็บมาติดเอาไว้ในใจของเรา เป็นเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดเราถือเรายึด เราไม่รู้จักปล่อยวางจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ก็จะทวี ความรุนแรง เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเรานานับประการ เหมือนหลวงพ่อท่านบอกว่า จากเรื่องที่เป็นเหมือนไม้ขีดไฟ เล็กๆนะหัวไม้ขีดไฟ ก็จะทวีความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นอันตราย ต่อเราเป็นอันตรายต่อคนอื่นสังคมประเทศชาติ เกิดจากการยึดถือไม่รู้จักปล่อยวาง มนุษย์เราส่วนมากยึดถืออะไร หนึ่งก็คือเรายึดถือเรื่องอดีต นั่งฟังพระอาจารย์อยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ก็ยังดูมีความสุขอยู่ยังดูมีความสงบอยู่ แต่วันใดวันหนึ่ง หรือว่านั่งฟังไปนั่งฟังมานึกถึงเรื่องอดีตเข้ามาอดีตที่กระทบกระทั่งใจ เราเป็นหนี้เข้าบ้างเราทะเลาะกับคนนั้นคนนี้บ้าง คนนั้นคนนี้ทำให้เราไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่กระทบกระทั่งใจ ที่เรายึดถือไว้เรานึกถึงมัน ความทุกข์ก็เริ่มเกิดนะ เพราะอะไร เพราะว่า เราไปนึกถึงอดีต ไปยึดไปติดไม่รู้จักปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้น ท่านจะว่าอดีตเมื่อผ่านมาแล้ว มันก็ไปแก้อะไรไม่ได้ พระเจ้าจึงแสดงให้พุทธบริษัทญาติโยมว่าการอยู่กับปัจจุบันขณะ การ ฝึกหัด พัฒนาจิตใจ การรู้จักปล่อยรู้จักวาง เราไม่รู้นะว่าอดีตที่ผ่านมาจะเป็นยังไง อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นยังไง แต่ให้เราระลึกรู้ว่าเราทำปัจจุบันขณะ ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ตามบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเราในปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด อนาคตจะเป็นยังไงก็เรียกว่าก็ช่างมัน ยังไงถ้าเกิดเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ว ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้ว คำว่าดีที่สุดนี้แหละก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้เราทั้งปัจจุบันและอนาคตก็จะดีงดงาม ทำอย่างไรที่จะ สลัดปัดเป่า ซึ่งความทุกข์เกิดขึ้น การรู้จัก ฝึกหัดพัฒนาใจของตัวเอง การรู้จักปล่อย รู้จักวาง ซึ่งอารมณ์ความนึกคิดที่เข้ามา โดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจนานาประการ ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยก็จะถือไปอย่างนั้น ถือลากไปอย่างนั้น ทุกข์ก็ทุกข์ไปอย่างนั้น แต่เมื่อเราพิจารณา เมื่อเราผ่านพ้น เมื่อเราถือไปสักระยะหนึ่งแล้วเราวางลงเนี่ย เราจะรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการวาง ความสุขที่เกิดจากการปล่อย ความสุขที่เกิดจากการไม่ไปยึดไปถือ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยมันสุขขนาดไหน เหมือนเราถือของเดินไปอย่างเงี้ย พอเราไปวางลงปุ๊บ โอ้ รู้ว่า ตอนถือเนี่ยก็ไม่มีสติรู้นะ เพราะว่าประมาทอยู่ ไม่รู้ว่าคิดว่าไอ้ความที่เราถือเนี่ยมันดีแล้ว แต่พอมีสติขึ้นมาแล้ววางลงก็จะรู้ว่าโอ้เนี่ยความสุขจากการวางมันเป็นอย่างนั้น ความสุขจากการวางความทุกข์ ความสุขจากการวางอารมณ์ มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในใจของเรา ผลดี ความดีต่างๆ ความดีงามต่างๆ ความสงบต่างๆ ก็จะบังเกิดขึ้น ในใจของเรา ถ้าเกิดเรารู้จักปล่อยวาง ก็เรียกว่า เป็นธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนพวกเราเราพุทธบริษัทให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง ซึ่งอารมณ์ที่มันไม่ดี ที่บั่นทอนทั้งกายและใจของเรา เมื่อ รู้จักปล่อยรู้จักวาง ซึ่งอารมณ์ ที่เราไปยึดไปถือเอาแล้วก็ฝึกหัดพัฒนาจิตของตัวเอง ทำสมาธิภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิ เพิ่มพูน กำลังให้กับใจของเรา แล้วก็จะมีแต่ความสุขดำเนินตามรอยตามแนวทางบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำเนินตามรอยแห่ง ครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนพวกเรา ก็ให้เราเหล่าพุทธบริษัทญาติโยม ผู้เป็นชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ย ให้เรา ทุกข์น้อยๆอย่าทุกข์มาก ยึดน้อยๆอย่ายึดมากแต่ให้วางมากๆอะไรที่มันเป็นทุกข์ก็ให้วางมันลงไป แล้วก็ดำเนินอะไรที่เราสบายใจอะไรที่เรามีความสุขอะไรที่ทำให้เกิดความสงบแก่จิตใจของเราสิ่งนั้นก็ควรที่จะขวนขวายเข้ามาใส่ตัวของตัวเองใส่ใจของตัวเองตราบนั้นแล้วก็จะมีความสุข ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ท่านแสดงท่านสอนไว้หมดแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะนำมาประพฤติปฏิบัติหรือไม่ ท่านแสดงท่านสอนไว้หมดแล้วแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะเอาพุทธบริษัทญาติโยม ผู้เป็นชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ย ให้เรา ทุกข์น้อยๆอย่าทุกข์มาก ยึดน้อยๆอย่ายึดมากแต่ให้วางมากๆอะไรที่มันเป็นทุกข์ก็ให้วางมันลงไป แล้วก็ดำเนินอะไรที่เราสบายใจอะไรที่เรามีความสุขอะไรที่ทำให้เกิดความสงบแก่จิตใจของเราสิ่งนั้นก็ควรที่จะขวนขวายเข้ามาใส่ตัวของตัวเองใส่ใจของตัวเองตราบนั้นแล้วก็จะมีความสุข ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ท่านแสดงท่านสอนไว้หมดแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะนำทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ทุกท่านเจริญในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
สา ธุ
ุ
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
สาธุ
อนุโมทาม
อนุโมทามิิ